อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับ อาจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ
เป็น
สำหรับ อีเมลที่เป็นองค์โดเมนเนมขององค์กรนะครับอาจจะมีปัญหาที่ว่า แอดมินนั้นไม่ได้เปิดการตั้งค่าให้ ให้โดเมนเนมที่เป็นองค์กรเนี่ยเปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับตัวอย่าง ผมจะเข้าการประชุมนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับว่าทำไมถึงเปลี่ยนพื้นหลังไม่ได้ นะครับ
ดีไหม
ไปที่ตรงนี้
ไม่เคยจัง
สามจุดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่าเปลี่ยนพื้นหลัง
ใส่น้ำปลาหลาย
นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นหลังที่ Google Meet มีให้เนี่ยมันเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเราต้องการพื้นหลังที่
ปลา
เป็นพื้นหลังที่เราสร้างขึ้นมาเองเพื่อที่จะอัปโหลดมาเป็นพื้นหลัง background เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นนะครับก็ ให้คนที่เป็นแอดมิน นะครับให้คนที่เป็นแอดมินที่ใช้ โดเมนเนม ที่เป็น คน ดูแลโดเมนเนมขององค์กร เนี่ยอย่างของผมเนี่ย เอส ที พี เป็นองค์กรของโรงเรียน ดังนั้นก็ต้องให้แอดมินที่เป็น โดเมนเนมของโรงเรียนเนี่ย ไปทำการแก้ไข นะก็คือไปที่คอนโซลผู้ดูแลระบบนะครับหรือ Google Admin นะครับเพื่อไปทำการเปิดการตั้งค่านะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วก็ไปที่ แอปเนี่ยไปที่แอปนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับไปที่ Google Meet นะ Google Meet นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนลงมาครับ มันจะมีคำว่า ตัวนี้นะครับเนี่ย Meet Meet Visual Effect อะไรพวกนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปนะครับ อ่า นะครับหลังจากนั้น นะครับก็เลื่อนลงมาอีกนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษ Meet Visual Effect ก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วให้เราติ๊กตัวนี้นะครับ ติ๊กตัวนี้นะครับ ติ๊กเสร็จแล้วกดบันทึกครับ
ผมต้องแยก อะไรได้เลย
อ่าโอเคนะครับตอนนี้มันบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลองไปใช้งานกันดูครับ เริ่มประชุม ดูซิว่ามันจะเปลี่ยนพื้นหลังได้ไหมครับ โดยเป็นพื้นหลังที่เรากำหนดเองนะครับ ไปที่ตรง ตัวเลือกครับเปลี่ยนพื้นหลัง
ต้มได้
อ่าเห็นไหมครับได้แล้ว
ต้มได้
นะครับเราก็สามารถใช้พื้นหลัง นะครับที่เรากำหนดเอง นะครับ อ่า อ่าโอเคเรียบร้อยครับ
เริ่มอยู่ไล่แต่
อ่า คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ